พาช่างคลิปนะครับ
บ้านสวนคักอยู่ตัวนี้
มาเที่ยวดูว่าจะมาซื้อหอยนะครับ
มันเป็นเชอรี่ฟ้องเหรอครับแม่นบ่
สีทองสีทองมันมีสองแบบเด้อเนาะ
โอ้เป็น
ครับ
เป็นฟาร์มหอยนะครับ
กำลังไข่
ฟาร์มหอยเชอรี่นะครับเนี่ยเลี้ยงขายนะครับ
ไว้ไข่ จ้า กินแต่พร้อมนี่
ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยว่ามีการเลี้ยงหอยเชอรี่ขายด้วย
อ๋อบ่ตายบ่ครับ
นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้มีแต่ลูกหอยเชอรี่นะครับ ประมาณเท่าโป้มืออยู่นะครับ ตอนนี้
อยู่โรงเรียนโรงเรียนมันคนหน่อยอยู่บ่
อยู่เหนือโรงเรียนใหญ่
ทำบ่ออย่างดีเลยนะครับ
นั่นก็มีทางเนาะได้ผ้าเนาะมาหาเนาะเนาะตามที่จริงแกซื้อมาบ่ตั้งเว้าเด้อเขาคนที่ลังมาซื้ออันหน่วยใหญ่ๆมันนี่ห้าสิบบาทแม่ก็เลยมาลดสี่สิบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
อืม อ๋อ
อันพ่อพันธุ์นี่หมายถึงว่า
คู่หนึ่ง
เออพ่อพันธุ์มัน
คู่หนึ่งแม่นบ่แม่
จ้าจ้าจ้าคูหนึ่งแปดสิบบาท
อืมขายยังไงครับผม
แปดสิบบาท
ตัวละสี่สิบ
แปดสิบบาท
ตามที่จริงตามที่จริงมันหน่วยละห้าสิบแม่ซื้อมาแม่เลยลดเขาเลยลังมาซื้อแล้วพี่เจไดเขาบอก
อ๋อครับผมครับผม
ที่จริงคู่ละร้อย
แม่แม่แม่ว่าทุกฟังลูก
บัดนี้ บัดนี้
สมมุติว่าลูกออกไปแล้วแล้วเนาะมันเป็นสีแล้วแม่นบ่ลูกมันเป็นสีแล้วมันก็สิคูลงเองลูกก็ย้ายแม่นไปหมองใหม่คือลูกเสียไว้จักสี่ห้าอันกำลังเริ่มไข่นี่เห็นบ่
พ่อ อ๋อ
กำลังเริ่มไข่
ไม่ไม่ถึงว่าพอมันพอมันตัวใหญ่มันก็เริ่มออกมาไข่แบบนี้
จ้า จ้าก็ตัวใหญ่มันแหละลูกนี่นี่ที่มันไข่นี่
พอพอมันไข่เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวแม่ไปไว้ที่อื่น
จ้าจ้า ไปที่อื่น
ไอไอไข่ตัวนี้มันก็จะออกเป็นลูกน้อย
จ้าจ้าลูกลูก จ้ามันก็บอกคนนั้นเองก็แล้วก็ลืมเลยนี่
อืม
นี่นี่นะครูมันก็สิจับออกนี่บ่นี่
อ๋อแล้วเราก็ไปพักไว้บ่อหนึ่ง
นานเลี้ยงง่ายปานยังจ้าเด้พุ่นแม่นหมดละอัน
อ๋อ
อืม
ครับผมครับผม
ว่าได้เฮ็ดดีค่ายยากมันเฮ็ดงานกับลูก
อืมเพิ่งเพิ่งเคยเห็นว่าหอยเชอรี่เลี้ยงด้วยนะครับนี่ไข่เต็มเลยนะครับ
เอาเอาไป น้ำเพราะมันดินแม่บ่เป็นดินทรายมันเป็นดินดอกดำๆบ่ได้เอาน้ำสาที่ดูแม่เอาน้ำมันออกน้ำบาดาลแล้วสิเจาะใหม่จ้างเขามาตัดหญ้าก็ว่าที่ไผมา
น้ำเนี่ยแม่ถ่ายถ่ายออกยังไงแม่น้ำ
ลูกเขา จ้า น้ำนี่ได้ลูกนี่เด้นี่เด้นี่เด้
อืม
กันเด้ลูกเห็นบ่หน่วยมันมาของนี่
อ๋อ
ไข่เต็มเลยนะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นมาไข่แบบนี้นะครับ
เด้ เด้
อืม
เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลูกนะครับ
มันแซ่บลูกน่ะหน่วย
นะครับ
ผู้บ่ได้นั่น
โอ
นี่เด้มาเบิ่งลูกน้อย
้ ใหญ่เลยนะครับ อันนี้ อันนี้ใหญ่แล้วนะครับนี่ใหญ่กว่าโป้มือแล้วนะครับ
เลี้ยงง่าย ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบนี้
อืม
ที่ใหญ่ก็เลือกให้เพิ่นเอา
อืม
แต่ว่าตัวแม่สิตัวใหญ่ตัวเล็กก็สิตัวน้อยจังซี่นะลูก
อืม
โอ้มันจั่งซี้มันเชิงเชิง
อันนี้ อันนี้เราก็ขยายมาใหม่แล้วแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้าขยายไหม
ขยายมาใหม่มันก็จะมีแต่ตัวใหญ่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
จ้า อันเด้ถ้ามันโลนออกมาลูกก็แล้วแต่มันเฮาเข็นเฮาก็จับไปนำเฮามาเกลือ
อ
ครับ
อันเด้กำลังเริ่มไข่เขาซื้อไปก็สิไปไข่ให้ว่าเขาเลี้ยงกินจังซี่นะลูก
ืม ครับแม่
ลางคนคันเลี้ยงหลายก็คือจัง
อันอันนั้นอันไข่แบบนี้นะแม่ นานไหมกว่ามันจะออกเป็นลูก
มันนี่ล ลูกได้แล้วมันสิคูลงแล้วให้ลูกเบิ่งนั่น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 มันสิคูลงเองลูกบ่ต้องไปยุ่งกับมัน
มันจะคูลงเอง ถ้ามันแก่
คือลูกมักอันสมมุติว่าลูกก็ไปใส่อ่างเนาะลูกเนาะเอาไปใส่อ่างแล้วแล้วมันสิคูลงลูกมักจักหาอันบ่จังซี่นี่หาหานี่หาแถวนี่
อืม อัน อัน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 ขาวๆแบบนี้คือมันจะออกเป็นลูกแล้วแม่นบ่แม่
จ้าจ้านั่นนั่นจ้าจ้ามันสิออกแล้วนี่
อ๋อ
ลูกก็จับเบิ่งให้แม่ว่าเป็นหยังแต่มันคูลงโลดเด้บ่นั่นน่ะลงไปจ้าจ้ามันสิได้แล้วจ้ามันสิลงแล้ว
อ๋ออันนี้บ่ครับอันนี้คือออกแล้ว อ๋อครับผมครับผมอืม
เดี๋ยวลูกหน่อย
เรียนกำลังเริ่มนี่
เดี๋ยวเอามาไว้พี่
อ๋ออ๋อโอ้
เริ่มไข่ตัวไหนมันสีใหญ่ๆได้แม่
ฟาร์ม
ลูกหน่อย
ก็ขายไปนำจังซี่นะลูก เด็กกำลังเริ่ม
ฟาร์ม หอยเชอรี่นะครับ
ลงทุนฟาร์มพอเพิ่นตุโนแล้ว
อันนี้
เฮ็ดก็ได้คือกันละ
อันนี้ก็จะเป็น ลูกที่ขยายออกนะแม่เนาะอ่ะที่ว่ามันออกเป็นลูกมาก็จะเป็นอย่างนี้
ก็สองสามแสนนั่นล่ะ มาซื้อนำแม่
เนี่ยลูกเล็ก
คันสองสามพันแม่ก็ไว้ใส่ถ้าถึงหมื่นแม่ก็โอนขึ้นให้เขาเขาเป็นผู้ลงทุนเขาเป็นผู้ใส่อันนั้นสิได้เฮ็ดใหม่อยู่มันแตก
ๆอันนี้ลูกเล็กๆนะครับเล็กมากนะครับนี่ อืมยังเป็นลูกเล็กอยู่นะครับ
มันแรงๆเออมันจ้างเขามาเฮ็ดเขาสิเฮ็ดใหม่อยู่เกาหลีได้สิบปีแล้ว
พ่อเพิ่นไปอยู่ไสล่ะ
อืมโอ้นี่เต็มเลยนะครับเนี่ยลูกเล็กเต็มขอบเลยนะ
บ่มาเรื่อง
จ้าลงมือใส่
ครับ โอ
นี้ผสมพันธุ์
้
โอ้ก็คือคือผสมพันธุ์กัน
สุดยอดนะครับ
เห็นบ่ลูกนี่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 
ครับ มีผสมพันธุ์กัน
เห็นได้ลูก
อ๋ออันนี้คือมันผสมพันธุ์กันไหมบ่
จ้าจ้านี่
เสร็จแล้วตัวแม่ก็จะขึ้นมา
ขึ้น
จ้า
ขึ้น
มาไข่
ตัวแม่นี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 ่ตัวเทิกลูกนี่ตัวเทิกนี่ตัวแม่ตัวเทิกนี่
มาไข่อยู่ตามขอบ อืมตัวตัว
เถือกจะน้อย
จ้าเทิกตัวน้อยที่ตัวน้อยจ้าจ้า
ตัวน้อยตัวแม่จะใหญ่อ๋อโอเคครับก็ธรรมชาตินะครับ
จ้ามันเป็นสัตว์สัตว์ เด้ลูกแม่นเมื่อเทบ่
อืม
อืมก็จะเป็นคู่เป็นคู่นะแม่เนาะ
มันสิมีเซอรี่สีทองมันสิอันนี้ของแม่มันสิเป็นสนิม
อืม
อันนี้พอมันแก่มันก็จะคูลงเอง
มันสิออกแล กูเองโอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เอาไปแห้งนี่ลูกเนี่ย
เสร็จแล้วแกคู่ลงเองอืมโอเคครับ
มันกูลงบ่ได้ยุ่งกับมันดอก
อืม
คือเฮาพอไปเรื่อยๆบ่ทิ่มก็ย่ามัน
มี มีให้อาหารไหมแม่
โอ้ยอาหารกับผักบุ้งลูกมันบ่ยากดอก
อ๋อให้กินผักบุ้ง
เออผักบุ้งก็ว่าอาหารแดงห้ำแดงได้หมดบ่ได้เลี้ยงยากคือหมูนี่ลูก
อืมนี่นะครับมันจะขึ้นมาไข่แบบนี้เลยนะครับ อยู่ตามขอบแบบนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจากหน่วยหน่วยน้อยเจ้าสีได้
นะครับ
ไงหนูมันสิจักเดือน
ลูกสิเว้าสู่ฟังเด้อมันก็อยู่กับเฮาเลี้ยง
นี่
คือเฮานี่แหละผู้ใหญ่ผู้น้อยกินหลายกินน้อยเอาลงพร้อมกันก็บ่นั่นเด้อให้แม่
หลายหลายที่มากนะครับเนี่ยเป็นทำเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับทำเป็นปูนกั้นนะครับแล้วก็เลี้ยงนะครับ
ให้แม่บอกบ้านก่อนไปลูกมา
อาหารเนี่ยก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ
โอ้ยผักบุ้งก็หัวอาหารแดใบแป้งนัวแดมันกินหมดผักตำมินมันก็กินลูก
หัวอาหาร หัว ครับผม
ใบตำนินตำนั่นเห็นบ่บ่ย่างมันแห้งสิตาย
อันนี้คืออันนี้คือตัวที่มันใหญ่แล้วมันบ่แม่
จ้าจ้าจ้านี่เริ่มใหญ่คันแม่เอาไปแย่งเอารุ่นนี้อย่าไปเอาตัวแก่แม่ก็บ่แนะนำให้เข้าใจบ่มันสิไข่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อ๋อครับผม อืมอืมอืม
คันตัวมันไข่แล้วคือผู้เฒ่านี่ล่ะเว้าหม้องแรกซะเฮาก็บ่อยากให้เนาะ
ครับผม
มีลูกยากแล้ว
ครับผม
มันผู้ใดเลี้ยงยากก็ใส่ถังอันตู้เย็นก็ได้คันจะเลี้ยง
ไอ คู่ละ คู่ละแปดสิบบาท
จ้าคู่ละแปดสิบ
มีตัวผู้กับตัวเมียนะแม่เนาะ
เออแม่แม่สิเลือกให้เลยบ่ยากคันเอาไปเลี้ยงคันนี้ลูกเห็นบ่แม่เอาขึ้นมาเห็นบ่เด้ๆๆลูกมาเบิ่งเห็นบ่ไข่มัน
อืม อ่ะ
ให้ว่ามันคูแม่ดึงอันนั้นมึงดูดู
อันนี้คือเป็น
แม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อครับ
มึงเด้อเด้ละลายใส่ก็บ่เป็นหยังมันก็สิออกมาคือเก่าคอยเฮ็ดจังซี่เห็นบ่นี่
อืมเป็นแบบนี้เลย
นี่เด้เห็นบ่ไข่มันเห็นบ่ลูกเห็นบ่นี่
อ๋อละลายใส่น้ำไปเลย
จ้าละลายใส่น้ำบ่เกี่ยว
อืม
มันก็ขึ้นมาคือเก่ามันใหญ่เฮาก็เก็บไป
มันก็ มันก็เป็นของมันเองเนาะแม่เนาะ
มันจ้าจ้าจ้ามันเป็นของมัน
อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กแล้วก็มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย
เออเดี๋ยวเฮามาเกลือเฮามาทายน้ำมันก็สิจับซับลาบแม่นบ่เฮาก็จับไปเอา
ๆครับ
มันบ่ยาก
นานไหมแม่กว่าจะได้เป็นแม่พันธุ์น่ะ
พวกก็เลี้ยงไปอยู่นำเฮาเกลือแล้วคนก็บ่อยากหัวซ่าตายเด้อเว้าหม้องร้อนๆสู่กันฟัง
อ๋อ ครับผมครับผม
เฮาก็ใส่น้ำไว้ก็อย่าไปเกลือมากมาย
อืม
บัดยามนั้นแหนลูกเห็นบ่แหนเขียวๆลูกแหนแหนอยู่นำซาก็กินเด้อลูก
ครับผมครับผม
กินนี่ก่อน
แม่น
อืม อันนี้อันนี้เยอะมากนะครับ
แต่ว่าตำแก้วขิงเด้อแก้วขิงกระเทียมเด้อ
ทางนี้ก็ทางนี้ก็เยอะนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เริ่มจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับ อ่า
ว่าจะมาก็สิปวดหัวหาหน่วยมันมันไปมากินไปสะอ่อนไปยังกันยัง
อืม เยอะมาก เยอะมาก
บางหันแม่เอาไป ปฐมพยาบาลไปพุ่น
อืม
นี่แม่ไปช่วยแม่ยากเรื่องเฮ็ดงาน
ครับผม
เฮ็ดช่วยลูกชายมันไปจ้างคนเขาก็ไปเฮ็ดงานถ้าบ่ได้จับช่วยเขา
อืม ไอ้ลูกค้ามาจากไหนแม่
ลูกค้าก็คือหมู่ลูกจังซี่แหล้วสิเอาไปเลี้ยงสมมุติแล้วคนเขาก็สิ
อ๋อ คนทั่วไปเอาไป
จ้าจ้า
ลองเลี้ยงอะไรเลี้ยงเนาะ
คนก็สิไปเลี้ยงขายคือแม่ก็เมาหลายหมื่นสองหมื่นแต่เขาก็ซื้ออยู่พันแดงสินะลูก
ครับผม ครับผม
ตามเพิ่นก็มาซื้อเนาะ
อืม ครับครับครับ
ตามตายบ่ตายบ่ตายก็เลี้ยง
อ่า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 โอเคครับ
เลี้ยงหน่วยใหญ่ๆเขาก็เลือกหนึ่งที่นะลูกเห็นบ่นี่
อืม
มันสิมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
อันนี้คือ
จ้า
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต็มที่แล้ว
จ้านี่เห็นบ่
ครับ พอ
มันบ่แม่นอันนั้นเด้อลูกเห็นบ่อ้วนบ่หวาน
ครับ อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต็มที่แล้ว
เพราะว่าน้ำมันธรรมชาติมัน
ครับผม ครับผม
ซุ่มแม่ก็ไข่ไปเลยซุ่มซุ่มใหญ่มันเห็นบ่
อืม เป็นการมาเยี่ยมฟาร์มหอยเชอรี่แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ วันนี้
แต่
ว่าจะมาซื้อไปกินนะครับ พอดีเขาขายเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อย่างเดียวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ